สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับแนทโตะกระโดดเตะครับ ก็คือคลิปนี้ไม่มีสคริปต์นะ เราก็อาจจะพูดแบบว่างงๆนิดหนึ่ง คือเข้าเรื่องเลยละกัน คือเราคิดว่าเราจะไม่ทำคลิปยาวแล้วเว้ย คือแบบ คือตัดใจไม่ทำคลิปยาวแล้ว เออ สั้นๆก็ประมาณนี้แหละ แต่ในอนาคตยังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็อยากจะมาบอกว่าจะไม่ทำคลิปสั้นแล้ว เออ โอเค แค่นี้แหละ แต่ถ้าเกิดอยากจะฟังรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง <laughs> เรื่องตรงๆอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องมา มาทำคลิปบอกก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะความ perfectionist ของเราอ่อนๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรามาทำคลิปแบบมันจะดูแบบ ดูดูสบายใจมากกว่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามเรามาถึงเก้าปี เออ เก้าปีกับช่อง YouTube นี้นะครับ ก็เอาตรงๆอ่ะ คนที่ติดตามก็ ก็ไม่ไม่ถึงเก้าปีหรอกใช่ไหมล่ะ ส่วนคนที่ติดตามมาตั้งแต่เก้าปีที่แล้วเขาก็ห่างหายกันไปหมดแหละ เราบอกก่อนว่าเราเข้าใจเหตุผลทุกอย่างเลยที่เราทำคลิปไม่ปังไม่รุ่งหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ยังเดินสายคอนเทนต์อยู่ แต่ว่าจะเป็นไปทางคอนเทนต์คลิปสั้นแล้วทางแอปอื่นๆนะครับ ก็ดูได้ทุกแอปเลยที่มันดูคลิปสั้นได้ก็จะเห็นเรานะครับ ชื่อช่องนี้แหละ แต่ว่าเราแค่อยากจะมาบอกว่าคลิปยาวเราจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าคือคลิปสั้นเราสามารถสร้างรายได้ได้ คือเรากินอิ่มอยู่ได้ทุกวันนี้ส่งตัวเองได้ก็เพราะว่าจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆที่ได้มาจากคลิปสั้น เราก็เลยไปอยากไปใส่ใจคลิปสั้นมากกว่านะครับ เพื่อ เออ คลิปยาวฉันทำออกมาไม่ดีอ่ะ เก้าปีก็ยังไม่ได้อะไรอ่ะ อย่างน้อยฉันก็แบบขอให้คลิปสั้นมันประสบความสำเร็จบ้างเถอะ แล้วพอฉันทำคลิปสั้นมากๆเนี่ย มันกลายเป็นว่า ฉันไม่สามารถปรับตัวให้มาทำคลิปยาวได้เว้ย เพราะว่าขั้นตอนแล้วก็ไทม์ไลน์การใช้เวลาต่อหนึ่งคลิปอะ มันต่างกันแบบต่างกันเยอะ แล้วเราก็เรียนไปด้วยอะไรไปด้วย เราไม่สามารถทำสองอย่างผสมกันได้จริงๆ คือฉันน่ะถ่ายคลิปได้ แต่การที่ต้องมานั่งตัดคลิปเนี่ย มันรู้สึกฝืนเนี่ย ฉันก็ขอเลิกทำเลยดีกว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมาทำคลิปบอกก็ได้ เราแค่อยากจะมาทำคลิปให้มันอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเราเพื่อที่จะสบายใจ คือเราก็มีปัญหาอย่างคิดยังทำด้วยนะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทุกคนติดตามเรามาทาง YouTube เนี่ย ก็สามารถไปติดตามเราต่อได้ในคลิปสั้นนะครับ ซีรีส์เก่าๆ ซีรีส์ที่มันเคยมีอยู่แล้ว เราก็อาจจะลงไปทำในคลิปสั้นนะ ก็เราไม่ใช่คนพูดเก่ง performance ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แถมเป็นแบบว่าคนค่อนข้างจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ แต่เราก็กำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ฉันมีความพยายามมาก และฉันก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามเราด้วยในทุกช่องทางเลยนะ แนทโตะกระโดดเตะครับ มาแบบเศร้าๆนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็แอบเศร้าอยู่จริงๆแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน ต่อจากนี้ถ้าเกิดมีลงคลิปอะไรก็คือ อาจจะเป็นคลิปที่แบบ อยากลงหรือว่าต้องลงหรือว่าฉันทำมาเป็นคลิปยาวแล้วก็เลยเอามาลง นะครับ <sighs> ทำ YouTube มาเก้าปี